สวัสดีครับ วันนี้พามาดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็ดอีเหลียงครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็ดอีเหลียงประจำฟาร์มครับ ครับ เป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ประจำฟาร์มครับ ผมลองทดลอง ผสมแล้ว นำไป เข้าตู้ฟักลองดูแล้วครับ ตอนนี้ลูกเป็ดที่ผมทดลอง ฟักลองดูได้อายุ ประมาณ1 เดือนกับ15 วันครับ1 เดือนกับ15 วัน เดี๋ยวผมจะพาไปดู ลูกเป็ด อีเหลียงครับ ลูกเป็ดอีเหลียง นี่ครับ ลูกเป็ดอีเหลียงตัวสีขาวๆนี่ครับอายุ1 เดือน15 วันครับโดยประมาณครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นลูกเป็ดมันหลาดครับ ลูกเป็ดมันหลาดนี่จะอายุน้อยกว่าเป็ดอีเหลียงอยู่ครับเป็ดมันหลาดเนี่ย น่าจะอายุประมาณ1 เดือนกว่าๆครับน่าจะเดือน10 วันนี่แหละครับ นู่นครับอีกตัวหนึ่ง อายุ1 เดือน15 วันครับ โตไวครับเป็ดอีเหลียงโตไวค่อนข้างโตไวครับ นี่เป็นลูกเป็ดที่ผมลองทดลอง เพาะลองดูครับ ถ้า FC ท่านใดสนใจก็ สั่งจองได้ครับ สั่งจองผมจะ ผสมเพาะให้ครับ ถ้ามี FC ท่านใดสนใจ แต่วันนี้พามาดู ลูกเป็ดที่ลองทดลองฟักลองดูก่อนครับ นี่ครับ สำหรับเป็ดอีเหลียงเพื่อนๆ FC ท่านใดสนใจก็ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ครับสอบถามได้ เป็ดอีเหลียง นี่เป็นแม่พันธุ์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ